ยอกยาการ์ตาในเกาะชวากลางของอินโดนีเซีย ในอดีตที่นี่เคยเป็นเมืองหลวงในช่วงที่อินโดนีเซียต่อสู้เรียกร้องเอกราชจากดัช แต่หากย้อนเวลากลับไปแล้ว ยอกยาการ์ตาคือที่ตั้งของอาณาจักรโบราณมัตตราม ซึ่งเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมชวาโบราณ ชวากลางเคยเป็นพื้นที่ต่อสู้เพื่อช่วงชิงอำนาจกันระหว่างกษัตริย์สองราชวงศ์ นั่นคือราชวงศ์สัญชัยที่นับถือฮินดู และราชวงศ์ไสเลนที่นับถือพุทธแบบมหายาน การผลัดกันมีอำนาจทางการเมืองตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม จนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ทำให้เกิดศาสนสถานอันยิ่งใหญ่ที่ได้รับอิทธิพลจากอินเดีย นั่นคือจันทิ ที่ภาษาอินโดนีเซียแปลว่าวัดหรือเทวาลัย โดยปรากฏจันทิขึ้นมากมายในชวากลาง ทั้งจันทิในศาสนาฮินดู และจันทิในพุทธศาสนา ห่างจากยอกยาการ์ตามาราว สี่สิบ กิโลเมตร นี่คือสิ่งที่แสดงออกถึงความเป็นอัจฉริยะสูงสุดทางศิลปะในสมัยราชวงศ์ไสเลน ช่วงที่กำลังเป็นใหญ่อยู่ในชวากลางในราวต้นพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ เมื่อพุทธศาสนารุ่งเรืองถึงขีดสุด บุโรพุทโธ พุทธสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก่อสร้างเป็นสถูปอันมโหฬารในรูประเบียงหินซ้อนขึ้นไปเป็นชั้นๆ ครอบส่วนบนของเนินเขาธรรมชาติไว้โดยมีชั้นลดหลั่นกันขึ้นไปถึง แปด ชั้น ห้า ชั้นล่างเป็นฐานเหลี่ยม สาม ชั้นบนเป็นลานวงกลม บนลานกลมชั้นสูงสุดมีพระสถูปตั้งขึ้นไปอีก สามสิบเอ็ดจุดห้า เมตร มหาสถูปนี้มีการตกแต่งด้วยพระพุทธรูปจำนวน ห้าร้อยสี่ องค์ รวมทั้งภาพสลักทางพุทธศาสนาอีกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย รูป หากนับรวมระยะทางการเดินประทักษิณโดยรอบระเบียงทั้งหมดขึ้นไปจนถึงยอดแล้ว จะมีความยาวรวมกันกว่า สี่ กิโลเมตร บุโรพุทโธได้รับการออกแบบเพื่อให้สื่อถึงมณฑลหรือการจำลองจักรวาลตามความเชื่อของศาสนาพุทธนิกายมหายาน นอกจากนี้ยังเป็นการจำลองระบบภูมิสามผ่านชุดฐานในแต่ละชั้น เริ่มจากกามภูมิตรงกับฐานชั้นล่างสุดในผังสี่เหลี่ยม เปรียบได้กับส่วนด้านล่างสุดของจักรวาลหมายถึงโลกหรือดินแดนที่ยังอยู่ในสังสารวัฏอันเป็นภูมิของคนที่ยังมัวเมาในกิเลส รูปภูมิ ตรงกับฐานชุดสี่เหลี่ยมเพิ่มมุมและทางเดินประทักษิณซึ่งอยู่ถัดขึ้นมา เนื่องจากในทางประติมานวิทยาอธิบายว่าการมีมุมเทียบเท่ากับการมีรูป ด้วยเหตุนี้จึงเลือกให้ฐานสี่เหลี่ยมเพิ่มมุมเป็นสัญลักษณ์ที่หมายถึงโลกหรือดินแดนบริสุทธิ์ซึ่งมนุษย์สามารถเอาชนะกิเลสตัณหาได้แต่ยังคงมีรูปอยู่ อรูปภูมิ ตรงกับฐานชั้นกลมด้านบนสุดมีลักษณะฐานเขียงที่ไม่มีภาพสลักใดๆเป็นที่รองรับพระสถูปโปร่งจำนวนมาก ภายในประดิษฐานพระธยานิพุทธไวโรจนะแสดงปางปฐมเทศนา ในทางประติมานวิทยาอธิบายว่าวงกลมที่ไม่มีมุมเท่ากับการไม่มีรูปหมายถึงภาวะสูงสุดของการหลุดพ้นไปสู่ความเป็นอรูปภูมิหรือการไม่มีรูปใดๆอีกต่อไป แม้บุโรพุทโธจะได้รับอิทธิพลความเชื่อทางศาสนาจากอินเดียหากแต่ไม่ใช่วิหารแบบอินเดีย ในทางกลับกันบุโรพุทโธมีลักษณะอันโดดเด่นของวัฒนธรรมยุคไสเลนที่เต็มไปด้วยพลังอันมีชีวิตชีวา บุโรพุทโธยังมีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสชวาครั้งที่สองในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมายังยอกยาการ์ตาและเสด็จขึ้นทอดพระเนตรบุโรพุทโธถึงสองครั้งในวันที่หนึ่งและวันที่สองกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คราวนั้นพระองค์ทรงขอรัฐบาลอาณานิคมฮอลันดานำรูปปั้นและงานศิลปะชวาจากบุโรพุทโธกลับมายังสยามประเทศด้วยดังปรากฏข้อความในพระราชนิพนธ์ระยะทางเที่ยวชวากว่าสองเดือนของพระองค์ความตอนหนึ่งว่า บุโรพุทโธวันที่สองกรกฎาคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบห้า ตื่นสามโมงเช้าพระเจดีย์วันนี้ตั้งหน้าเลือกพระพุทธรูปจะให้ได้ทุกๆปางปางละองค์เลือกยากสาหัสเพราะซุ้มคูหาสูงมากและไม่ใคร่เห็นที่ชำรุดต้องให้คนปีนขึ้นไปข้างหลังตรวจดูเสียก่อนจึงได้เลือกขีดตีนกาไว้เป็นพระพุทธรูปห้าองค์ กลับลงมาเลือกลายต่างๆที่ตกอยู่ข้างล่างคือนาคะหรือช้างลายหลังซุ้มพระเจดีย์หนึ่งรากสดเล็กตัวหนึ่งสิงโตขาหักสองตัวท่อน้ำอันหนึ่ง พระธยานิพุทธห้าพระองค์ตามคติของพุทธศาสนามหายานจากบุโรพุทโธปัจจุบันสี่องค์ประดิษฐานอยู่ภายในซุ้มสี่ทิศของพระเจดีย์วัดราชาธิวาส ส่วนอีกหนึ่งองค์ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่ซุ้มหน้าพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร เช่นเดียวกับประติมากรรมสิงห์ทวรบาลที่เคยตั้งอยู่บริเวณทางขึ้นบุโรพุทโธ ปัจจุบันได้ถูกนำมาจัดแสดงไว้ที่ห้องศรีวิชัย อาคารมหาสุรสิงหนาถ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร บุโรพุทโธคงความยิ่งใหญ่ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนผ่านกาลเวลาในแต่ละยุคสมัย จนกระทั่งล่วงเข้าสู่ต้นพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เมื่อโปรตุเกสได้เริ่มเข้ายึดครองหมู่เกาะต่างๆ ประกอบกับอิทธิพลของศาสนาอิสลามที่ได้แผ่เข้ามาแทนที่พุทธศาสนาในดินแดนแถบนี้ บุโรพุทโธถูกลืมเลือนและทิ้งร้างท่ามกลางป่าเขาเป็นเวลายาวนานนับร้อยปี ไม่นับภัยธรรมชาติทั้งแผ่นดินไหวและการจมอยู่ใต้เถ้าถ่านของภูเขาไฟเมราปีที่ระเบิดขึ้น กระทั่งศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้เกิดน้ำท่วมใหญ่จากเหตุการณ์ฝนตกต่อเนื่อง ทำให้บุโรพุทโธจมอยู่ในน้ำลึกถึง สาม เมตร เป็นเหตุให้ดินภูเขาไฟที่คลุมสถูปบุโรพุทโธเกิดความชื้น นำไปสู่โครงสร้างทรุดตัวลง เมื่อเซอร์โทมัส สแตนฟอร์ด รัฟเฟลได้ถูกส่งมาประจำการในฐานะผู้สำเร็จราชการของอังกฤษเพื่อปกครองอาณานิคมชวา มหาเจดีย์แห่งนี้จึงได้กลับมามีความสำคัญอีกครั้ง ด้วยการเริ่มต้นบูรณะครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด และสามารถเปิดให้ผู้คนทั่วโลกเข้าชมได้ รัฐบาลอินโดนีเซียทำการบูรณะบุโรพุทโธอีกครั้งระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยได้รับความช่วยเหลือจากองค์การยูเนสโกและเงินสนับสนุนส่วนหนึ่งจากประเทศที่นับถือพุทธศาสนารวมถึงประเทศไทยด้วย โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาด้านโครงสร้างที่ทำให้เกิดโพรงดินภายในจากการทรุดตัวด้วยสาเหตุอุทกภัย จนกระทั่งการบูรณะแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ด้วยงบประมาณทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ บุโรพุทโธได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สิบห้า ที่เมืองคาเทจ ประเทศตูนิเซีย ภายใต้ชื่อกลุ่มวัดบุโรพุทโธ ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไป หรือแม้อิฐที่ใช้ก่อสร้างบุโรพุทโธจะเก่าลงทุกวันตามกฎแห่งกาลเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตามก็คือความศรัทธาอันแรงกล้าของผู้คนที่มีต่อพุทธสถานอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ บุโรพุทโธจึงไม่ได้เป็นเพียงก้อนอิฐเก่าที่คร่ำคร่า หากแต่เป็นตัวแทนแห่งพุทธศาสนาที่คนทั่วโลกจะไม่มีวันลืมเลือน ประวัติศาสตร์ที่แตกต่าง วัฒนธรรมอันน่าทึ่ง วิถีชีวิตของผู้คนอันหลากหลาย ตลอด สาม ปีของการเดินทาง วันนี้สารคดีจำนวน ห้าสิบห้า ตอน ความยาวเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกรวบรวมไว้แล้วเพื่อการรับชมอย่างต่อเนื่อง ในชื่อสารคดีชุด อัศจรรย์ในต่างแดน ทั้งหมดถูกบรรจุในรูปแบบแฟลชไดรฟ์พร้อมกล่องไม้สีวอลนัทสวยงาม ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมค่าจัดส่ง สนใจสั่งซื้อผ่านทางช่องทาง ไลน์ Official ประวัติศาสตร์นอกตำรา Shopee ประวัติศาสตร์นอกตำรา Facebook Page ประวัติศาสตร์นอกตำรา หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ หก สอง ร่วมสนับสนุนประวัติศาสตร์นอกตำราในการผลิตสารคดีเพื่อการเรียนรู้อดีต เข้าใจปัจจุบัน และสร้างอนาคตแห่งปัญญาไปด้วยกัน ห่างจากบุโรพุทโธมาราว สาม กิโลเมตร ที่นี่คือที่ตั้งของศาสนสถานพุทธมหายานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าได้สร้างขึ้นในยุคเดียวกัน หรืออาจจะก่อนบุโรพุทโธเล็กน้อย ในราวต้นพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ โดยกษัตริย์แห่งราชวงศ์ไสเลน จันทิเมนดุดเป็นจันทิที่มีฐานอาคารแบบสี่เหลี่ยมย่อมุม มีทางเข้าทางเดียวทางด้านทิศตะวันออก แม้จะเป็นจันทิขนาดเล็ก แต่ก็งดงามด้วยภาพสลักรูปพระโพธิสัตว์แปดพระองค์ ซึ่งเป็นบริวารประจำทิศของพระพุทธเจ้าไวโรจนะของฝ่ายมหายาน ประดับอยู่บนผนังโดยรอบอาคาร ทางขึ้นสู่ห้องคันพระคฤหะ มีพนักบันไดที่ทำเป็นรูปมกร ที่ผนังด้านนอกของพนักบันไดยังมีภาพสลักเล่าเรื่องนิทานปัญจตันตระด้วย ส่วนมุขทางเข้าประดับด้วยรูปท้าวกูเวนและนางหาริตี เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์ ภายในห้องคันพระคฤหะของจันทิเมนดุดเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไวโรจนะนั่งห้อยพระบาท แสดงปางธรรมจักรมุทรา ขนาบด้วยพระโพธิสัตว์วัชรปานิและพระโพธิสัตว์ปัทมปานิประทับนั่งแบบท่าลลิตาสนะ ยังมีศาสนสถานพุทธมหายานสำคัญอีกแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างบุโรพุทโธกับจันทิเมนดุด จันทิปวนสร้างโดยกษัตริย์ราชวงศ์ไสเลนในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ถือเป็นจันทิขนาดเล็กที่งามที่สุดอีกแห่งในศิลปะชวาภาคกลาง ลักษณะทางสถาปัตยกรรมของจันทิปวนเป็นอาคารฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมมีทางเข้าทางทิศตะวันออกทางขึ้นมีพนักบันไดรูปมกร ผนังอาคารโดยรอบงดงามด้วยภาพสลักรูปพระโพธิสัตว์และต้นกัลปพฤกษ์ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ฐานเรือนธาตุส่วนยอดของจันทิปวนประดับด้วยเจดีย์จำลองส่วนบนยอดสูงสุดทำเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ล้อมรอบด้วยสถูปเจดีย์องค์เล็ก ด้วยความเรียบง่ายความสมมาตรและความกลมกลืนนักประวัติศาสตร์จึงขนานนามจันทิปวนแห่งนี้ว่าเป็นอัญมณีแห่งสถาปัตยกรรมชวา น่าสนใจไม่น้อยที่ศาสนสถานสำคัญทั้งสามแห่งอันได้แก่บุโรพุทโธจันทิปวนและจันทิเมนดุตตั้งอยู่ในแนวแกนเดียวกันอาจแสดงถึงสัญลักษณ์บางอย่างที่เชื่อมโยงศาสนสถานเหล่านี้เข้าไว้ด้วยกัน เป็นไปได้ว่าจันทิเมนดุตถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการสักการะรูปเคารพภายในครรภคฤหะประธานก่อนที่ผู้แสวงบุญจะเดินทางต่อไปยังจันทิปวนเพื่อทำหน้าที่ชำระล้างจิตใจก่อนที่ผู้แสวงบุญจะเดินไปสู่บุโรพุทโธพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ ในสมัยชวาภาคกลางตอนปลายราชวงศ์ไสเลนยังคงอุปถัมภ์การก่อสร้างจันทิพุทธศาสนาขึ้นอีกมากมายหนึ่งในนั้นคือจันทิเซวูซึ่งแปลว่าจันทิพันหลัง จันทิเซวูเป็นพุทธสถานที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากบุโรพุทโธมีแผนผังที่สื่อถึงระบบมณฑลหรือการจำลองจักรวาลประกอบด้วยจันทิประธานตรงกลางรายล้อมไปด้วยจันทิบริวารที่เคยมีอยู่จำนวนมากถึงสองร้อยสี่สิบหลังแต่ละหลังถูกออกแบบให้แยกจากกันเป็นอิสระโดยหลังคาของจันทิบริวารเหล่านี้ถูกออกแบบให้มีสถูปเจดีย์อยู่บนยอดล้อมรอบไปด้วยสถูปเจดีย์องค์เล็กๆจันทิเซวูหลังประธานมีแผนผังเป็นรูปกากบาทมีห้องครรภคฤหะอยู่ตรงกลางล้อมรอบไปด้วยมุขทั้งสี่ทิศรวมเป็นห้าห้องเชื่อว่าเป็นที่ประดิษฐานพัทยานิพุทธเจ้าตามทิศในความเชื่อแบบพุทธมหายานโดยมีทางขึ้นไปสู่ห้องครรภคฤหะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกผ่านบันไดที่ทำเป็นรูปมกร จันทิเซวูเป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมชวาภาคกลางที่ถูกนำไปเปรียบเทียบกับโบราณสถานทางภาคใต้ของประเทศไทยได้แก่วัดพระบรมธาตุไชยาวัดแก้วและวัดหลงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งมีรูปแบบทางสถาปัตยกรรมที่มีความสัมพันธ์กันอย่างมากทีเดียว ทั้งวัดแก้วและวัดหลงต่างก็มีแผนผังรูปกากบาทห้าห้องซึ่งมีความคล้ายคลึงกับจันทิในศิลปะชวาภาคกลางแต่ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าทั้งห้าห้องของวัดแก้วและวัดหลงจะเคยประดิษฐานพระธยานิพุทธเจ้าตามทิศดังเช่นจันทิในชวาหรือไม่ ขณะที่พระบรมธาตุไชยาดูจะมีสถาปัตยกรรมที่ใกล้เคียงกับจันทิในศิลปะชวาภาคกลางโดยเฉพาะชั้นหลังคาที่ประกอบไปด้วยเรือนธาตุจำลองจำนวนสามชั้น โดยแต่ละชั้นมีซุ้มจระนำเสาติดผนังและลวดบัวจำลองเลียนแบบเรือนธาตุจริง นอกจากนี้ยังมีการประดับสถูปิกะที่ดูคล้ายคลึงกับการประดับยอดจันทิในศิลปะชวาภาคกลาง เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับยอดของจันทิเมนดุดและจันทิบริวารของจันทิเซวู แม้พระบรมธาตุไชยาจะได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์หลายครั้งในสมัยหลังแต่โครงสร้างและรูปแบบในภาพรวมยังคงรักษาโครงสร้างดั้งเดิมตั้งแต่แรกสร้างอันเทียบได้กับจันทิในศิลปะชวาภาคกลางแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ไสเลนที่ชวาและไชยารวมทั้งการส่งต่อรูปแบบทางสถาปัตยกรรมต่างๆให้แก่กันอีกด้วย ลัทธิไสยวนิกายได้กลับมารุ่งเรืองขึ้นใหม่อีกครั้งในชวากลางราวครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่สิบสี่แสดงถึงอำนาจของราชวงศ์ไสเลนที่เริ่มเสื่อมถอยลงคาบเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ราชวงศ์สัญชัยซึ่งนับถือศาสนาฮินดูกำลังเริ่มกลับมามีอำนาจแทนในระยะปลายสุดของศิลปะชวาภาคกลาง แม้กษัตริย์ในราชวงศ์ไสเลนจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้การสนับสนุนผู้นับถือพุทธศาสนานิกายมหายานตันตระแต่ขณะเดียวกันก็ให้ความเคารพต่อศาสนาฮินดูด้วยเช่นเห็นได้จากการก่อสร้างจันทิของศาสนาฮินดูขึ้นในบริเวณใกล้กับบุโรพุทโธ จันทิปรัมบานันเป็นกลุ่มเทวสถานฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินโดนีเซียและใหญ่เป็นอันดับสองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นรองแค่เพียงนครวัดของกัมพูชา ปรัมบานันประกอบด้วยกลุ่มเทวาลัยจำนวนหกหลังโดยปราสาทประธานสามหลังสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระตรีมูรติอันได้แก่ เทวาลัยหลังกลางอุทิศให้กับพระศิวะ เทวาลัยหลังทิศเหนืออุทิศให้กับพระวิษณุ และเทวาลัยหลังทิศใต้อุทิศให้กับพระพรหม ส่วนเทวาลัยด้านหน้าอีกสามหลังเป็นเทวาลัยสำหรับพาหนะของเทพเจ้าทั้งสามอันได้แก่โคนนทิ ครุฑและหงส์ ปรัมบานันยังรายล้อมไปด้วยจันทิขนาดเล็กที่เดิมเคยมีอยู่จำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ หลังแต่ต้องพังทลายลงหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด เทวาลัยพระศิวะถือเป็นเทวาลัยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีแผนผังกากบาทและมีห้องเล็กๆจำนวนห้าห้องแสดงให้เห็นถึงแผนผังที่สืบมาจากเทวาลัยในพุทธศาสนามหายานซึ่งสร้างขึ้นในระยะร่วมสมัยด้วย เรือนธาตุในแต่ละด้านประดับด้วยซุ้มจระนำยอดปราสาทที่เหมือนกันทั้งหมด ส่วนอาคารจำลองที่ประดับชั้นวิมานมีลักษณะเป็นอาคารจำลองยอดสถูปิกะในศิลปะชวาภาคกลางตอนปลายแต่ทำเป็นริ้วกลีบมะเฟืองดูคล้ายคลึงกับอมรกะในศิลปะอินเดียเหนือเป็นอย่างมาก ความโดดเด่นของจันทิปรมานันยังอยู่ที่ภาพแกะสลักนูนต่ำอันประณีตสวยงามบริเวณฐานด้านบนประทักษิณของเทวาลัยประธานทั้งสามเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบรรดาเทพเจ้าในศาสนาฮินดู รามายณะรวมไปถึงตำนานต่างๆด้วย จันทิปรัมบานันเชื่อว่าถูกใช้เป็นสุสานบรรจุพระศพของกษัตริย์และสมาชิกในราชวงศ์รวมทั้งขุนนางชั้นผู้ใหญ่ตามคติโลกหลังความตายที่วิญญาณจะไปรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเทพเจ้า หลังจากจันทิปรมานันได้ถูกสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ แต่ไม่นานนักก็ถูกทิ้งร้างไปยาวนานนับพันปี กระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จึงได้มีการเริ่มบูรณะสิ่งก่อสร้างหลักๆจนกระทั่งเสร็จสิ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และเริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สิบห้า ที่เมืองคาเทส ประเทศตูนิเซีย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กลุ่มเทวสถานปรมานันศาสนสถานในศาสนาฮินดูที่ใหญ่ที่สุดของอินโดนีเซียก็ได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก แม้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่บนเกาะชวาและสร้างความเสียหายอย่างมากให้แก่ปรมานัน สิ่งก่อสร้างหลายแห่งโดยเฉพาะเทวาลัยขนาดเล็กที่อยู่รายรอบก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักจนต้องปิดซ่อมแซมแต่ปัจจุบันจันทิปรมานันก็ได้กลับมางามสง่าให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความยิ่งใหญ่ของพลังศรัทธาได้อย่างเต็มตาอีกครั้งหนึ่ง ภายในอาณาเขตความงดงามของสถาปัตยกรรมทางศาสนาแห่งชวากลาง เราสามารถสัมผัสและรับรู้ได้ถึงความเปล่งปลั่งแห่งพลังศรัทธาของผู้คนนับพันนับหมื่นที่ร่วมกันทุ่มเทสรรสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นด้วยความมุ่งมั่นที่จะได้รับการตอบแทนด้วยคุณค่าทางจิตใจ สำหรับชาวพุทธแล้ว พวกเขาหวังว่าจะไปให้ถึงจุดสูงสุดของบุโรพุทโธ นั่นคืออรูปภูมิ เพื่อบรรลุถึงนิพพานซึ่งเป็นผู้ที่รวมเข้ากับความจริงขั้นสูงสุด และจะไม่ตกอยู่ภายใต้กาลเวลาอีกต่อไป เชกเช่นเดียวกับชาวฮินดูที่ต่างร้องขอพรต่อเทพเจ้าให้ช่วยปลดปล่อยตนเองจากสังสารวัฏไปสู่โมกขะ คือการสิ้นสุดของวัฏจักรแห่งความตายและการเกิดใหม่ อันเป็นเป้าหมายทางจิตวิญญาณขั้นสูงสุด และทั้งหมดนี้คือประจักษ์พยานที่ชัดเจนว่าศาสนาได้เคยมีบทบาทยิ่งใหญ่เพียงใดในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติ และเชื่อว่าศาสนาจะยังคงมีบทบาทต่อไป ตราบใดที่มนุษย์ยังคงมีคำถามอีกมากมายที่ยังไม่สามารถแสวงหาคำตอบในชีวิตได้